งูเขียวอยู่ พันตุ๊กแกนั่นตึบอยู่นั่นนะ ไม่โดดยงนี่เดินมาเมื่อกี้โอ้โหตกใจชิบหายเลย กินตุ๊กแกอยู่นั้นมองมันมันยังไม่กินหรอกมองหน้าอยู่นั่นแต่มันพันนั่นตึบเลยนะ มันมองหน้าอยู่นะหัวอยู่ฝั่งนู่นอ่ะ
อ๋อ
เดือนนี้แม่งเจอแต่งูอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ
มันมันไม่ได้พันหรอกมันจะเป็นวงจรชีวิตมันมันจะมากินตับ
ไหนพี่
เอาไม้เขี่ยก็ได้ให้ให้มันกินตับ
แล้วตุ๊กแกมันตายป่ะนะ
เออไม่ตายครับมันมันก็จะ เออเออมันจะ ล้วงเข้าไปในปากตุ๊กแกแล้วก็มันก็กินตับแล้วมันก็ออกตุ๊กแกก็
โอ้มัน
หมดแรง
มันพันคอ
ตก
พับอยู่งั้นนะ
เออ
มันกินตับได้เหรอ
ไม่รู้อ่ะแต่ทฤษฎีมันเป็นงั้นอ่ะ เขาว่าใครเจองูเขียวกับตุ๊กแกกินตับกันจะโชคดีถูกรางวัลที่หนึ่ง
ไหนอะ